สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นนะครับมาฝากถึงพวกที่ไม่ค่อยชอบฟังเพลงหนักแผ่นดินสักเท่าไหร่นะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าพี่คนดีร่ายกลอนซัด พวกได้ยินเพลงหนักแผ่นดินแทบดิ้นตาย หนักแผ่นดินใคร ได้ยินแล้วเดือดร้อน จงมองย้อนดูตัวว่าชั่วไหม คนดีฟังจะเหนื่อยอ่อนร้อนไปใหญ่ ไม่จันไรขอเชิญน้องร่วมร้องตาม ถ้าคนไม่หนักแผ่นดินดิ้นใหญ่หรือ เขาเอ่ยชื่อตนหรือไม่ ใครขอถาม เพลงคาถาไว้ใช้ด่าพวกเลวทรามแสนขัดใจพวกเสี้ยนหนามยามได้ยิน สำรวจตนว่าเป็นคนประเภทไหน เมื่อได้ฟังเพลงปลุกใจให้ร้องดิ้น เพลงปลุกใจคนแบบไหนฟังไม่อิน ได้ยินเพลงหนักแผ่นดินแทบดิ้นตาย